สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 14 เมษายน พระธรรม ลูกาบทที่ 12 ข้อที่ 32 ถึง 59 พระธรรมตอนนี้ในข้อ 32 ฝูงแกะเล็กน้อยอย่ากลัวเพราะพระบิดาของพวกท่านชอบพระทัยและประทานแผ่นดินนั้นแก่ท่านจงขายของที่ท่านมีอยู่และทำทานจงทำถุงใส่เงินสำหรับตนเองซึ่งไม่รู้จักคือมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ซึ่งไม่รู้จักหมดสิ้นที่ขโมยไม่สามารถเข้ามาใกล้และที่ตัวแมลงไม่ได้สามารถทำลายเพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านอยู่ที่นั่นด้วยพี่น้องครับแม้ว่าเราจะรู้สึกเล็กน้อยหรือไม่มีค่าในโลกนี้แต่ในสายพระเนตรของเรามีคุณค่าอย่างมากมายอย่ากังวลเรื่องทรัพย์สมบัติพระองค์จะประทานสิ่งที่จำเป็นเพียงพอให้กับเราให้เราวางใจในการทรงดูแลของพระองค์และอย่าลืมช่วยเหลือผู้อื่นให้การดูแลผู้อื่นนั่นเป็นการที่เราจะสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะดูแลผู้อื่นดูแลตัวเองอย่างดีรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองและจดจ่ออยู่ที่ทรัพย์สมบัติที่แท้จริงนั่นคือสวรรคสถานบนโลกนี้เพียงชั่วคราวแต่นิรันดร์กาลนั้นถาวรนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ